คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ไอเดียนะครับว่าเราจะไปขุดเหรียญอะไรกันดีนะครับ ประจำปีใหม่ๆนะครับ ปี 2565 ปีใหม่อันนี้เนี่ยขุดเหรียญอะไรตัวไหนดี ก็เนื้อหาจะเป็นยังไงไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพิชแนลนะครับ channel นี้เน้นให้ความรู้กับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะผมสวัสดีปีใหม่ไปใน Facebook ไปแล้วเนาะซึ่งก็ใน YouTube เองเนี่ยก็ไม่ได้อัพคลิปมายาวนานเนาะตั้งแต่น่าจะสัก3อาทิตย์ได้แล้วนะครับ ก็พอดีช่วงนี้นะผมติดงาน ประจำค่อนข้างเยอะนะก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะอ่ะทีนี้นะก็พอปีใหม่มาเนาะ Ethereum เนาะร่วงลงมาหนักมากนะทีนี้เนี่ยมันก็ จะต้องอัปเดตกันนิดนึงแล้วแหละนะว่าเอ้ยไปขุดเหรียญอะไรกันดีนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูข้อมูลนะในหน้าจอกันเลยนะครับ โอเคอ่ะตัดมาที่หน้าจอ ของผมนะ มาดู TradingView กันก่อนนะ <laughs> อ่ะอัปเดตเหรียญกันเลยนะครับ นี่นะเหรียญ Ethereum เนาะผมเปิดสัญญาณอันนี้นะเป็น indicator นะของ ลุงฉลกนะครับของอาจารย์พิริยะนะครับเป็น CDC Action Zone V3 2020 นะครับแล้วก็เปิดพวก RSI EMA นะครับเปิดมารัวๆนะครับปรากฏว่าก็ ตัวเห็นกันอยู่นะตัวกราฟนะครับมันก็ดิ่งพสุธาลงมาเนาะเนี่ยนะจาก ตั้งแต่ธันวาเนี่ย มีแต่แบบหัวทิ่มนะหัวทิ่มหัวตามกันมาตลอดนะครับก็มีผงกขึ้นมานิดนึงนะช่วงสักประมาณปลายเดือนนะครับ ให้เราดีใจเล่นนะช่วงมกราคมเนาะช่วงปีใหม่เนาะหลังจากนั้นนะทุบหนักเลยนะจ๊ะจาก 3,900 นะยุบลงมาเหลือ 3,000 ตีว่า 3,000 เลยแล้วกันเนาะจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ย โลสุดๆเนี่ยคือน่าจะเท่าไหร่นะ 3,000 นะ 3,000 ต้นๆเลยนะ 3,040 นะครับอันนี้เป็นกราฟ ของฟิวเจอร์นะแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันอ้างอิงกันได้คล้ายๆกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็ต้องมาคิดแล้วว่าเอ๊ะ มัน จบการลงหรือยังนะตอนนี้นะดูท่าทางแล้ว Ethereum ก็ ลูกผีลูกคนขึ้นมาแล้วเนาะเพราะว่าตุ่มแดงของอาจารย์พิยาเขาเนี่ย ใน CDC Action Zone เนี่ยมันก็ยังแบบแดงแจ๊ดอยู่เลยนะ ใน Time Frame Day นะอ่ะเดี๋ยวผมจะขอลองตี Fibo ดูนิดนึงก่อนนะ ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ Fibo อันนี้เนี่ยผมงงๆนี่ทำไมเวลามันตีมันต้องตี reverse กันเนี่ย งงในงงไม่รู้ไปเซ็ตตรงไหนนะอ่ะ พอมาดูตรงนี้เนาะถ้าเรามองเนี่ยมันก็ยุบลงมาเนี่ยอยู่ในเลเวล เรียกว่า ถ้าผมกาวว่ามันจะขึ้นต่อนะมันจะไม่เสียทรงเนี่ยก็คือมันจะไม่ทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า 2,650 เนี่ย ก็ตอนนี้เนี่ย 3,000 ประมาณ 3,161 เนี่ย ก็เป็นจุดที่น่าเข้านะครับจุดหนึ่งนะ จริงๆผมเองเข้าไปแล้วใน 3,700 นะติดดอยอยู่เลยจ้าเนี่ยนะตอนแรกคิดว่ามันย่อลงมาแค่นี้นะมันจบละ ปรากฏว่า มันไม่จบนะ ก็มันขึ้นต่อนะเฮ้ยมันลงต่อนะเราก็ต้องวิ่งตามมันต่อไปนะเนี่ยผมก็มาซื้ออยู่แถวๆโซนนี้แหละนะครับก็หวังว่านะมันจะขึ้นนะรอบนี้นะ โอเค ก็หวังไว้เนาะว่ามันจะขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกันทีนี้นะครับก็มาอัปเดตพอเหรียญ Ethereum เนาะมัน drop ลงค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ เหรียญอื่นๆนะมันก็จะมีความแบบเอ้ย มันก็ drop ลงด้วยนะแต่ว่ามันก็จะมีความคุ้มค่าในการขุดมากขึ้นนะครับก็ขออนุญาตใช้ miner stat นะครับ นี่นะแล้วก็ผมก็เลือกการ์ดจอนะเป็นตัว 3080 LHR ไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยคือซื้อเครื่องใหม่ๆเนาะมันได้เป็น LHR ทั้งหมดแล้วนะครับก็เอาตัวนี้เป็นตัวแทนนะครับทีนี้ก็ผมเซตเป็น currency เนี่ยเป็นเงินบาทเนาะแล้วก็ตัว electrical cost เนี่ยก็คือค่าไฟเนาะอยู่ที่4บาท30 สตางค์นะครับ แล้วก็เปิดเพื่อนๆถ้าจะทำเองเนาะเปิดเป็น all coin อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ with alert เนี่ยติ๊กไปด้วยนะครับก็คือเปิดเหรียญทุกเหรียญนะครับออกมาเลยเนาะปรากฏว่า เหรียญที่เพื่อนๆ คุยกันเยอะเนาะ Ton Coin นะครับหรือว่า The Open Network อันนี้เนี่ยที่เป็น Algorithm Dark Coin ตัวนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆอยู่นะตัวนี้ก็น่าสนใจเนาะ แต่ว่ากราฟมันเองนะมันร่วงลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ เดี๋ยวแอบเปิด FTX นิดนึงนะ FTX ผมขอเปิด Ton Coin US แล้วกัน ตัวนี้เนาะ มันขึ้นไปปึ๊ดๆแล้วก็ดิ่งลงมาเรื่อยๆเนาะ ทรงดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะแต่ด้วยความที่มันเหรียญมันยังราคาสูงเนาะ ก็เนี่ยหลุดโลเดิมมาแล้วด้วยนะครับ ดูท่าแล้วก็อาจจะร่วงลงไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมขอลด time frame ลงเพิ่ม time frame นิดนึงนะครับ อ่ะ time frame 4 ชั่วโมงเนาะก็ เนื่องจากว่าช่วง ปีใหม่นะใกล้ๆปีใหม่เนี่ยมันพุ่งมาพุ่งกระฉูดนะครับ มันก็เลยดูแบบเอ้ยขุดแล้วดีนะเนี่ยมันเริ่มแบบ drop ลงมาแล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะก็มีสิทธิ์นะจะรูดต่อได้อีกไหมอันนี้นะคือถ้า BTC ยืนไหวเนาะเหรียญนี้ก็อาจจะทรงๆอยู่แถวนี้นะครับอยู่ที่30ดอลนะก็ตกประมาณเหรียญละ100บาทนะครับ ตัวนี้นะก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ Toncoin นะ เพราะว่า มันขุดไปเนาะอย่าง3080เนี่ยขุดแล้วได้ประมาณ150บาทนะครับ แล้วก็ค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ330บาทเนาะ กินไฟไม่รู้เท่าไหร่เนาะ320วัตต์เนี่ยนะ ก็คือกินไฟเต็มแม็กนะ โอเคก็รายได้หักค่าไฟแล้วจะเหลือใบละ120บาท ไม่น่าเกลียดนะอันนี้นะ อ่ะ ลองลงมาเนาะก็มี Conflux นะครับCFX ตัวนี้นะก็เป็นเหรียญแบบมาแบบเงียบๆเนาะ มัน ขุดได้นะขุดได้เนี่ย ดูจาก profit ที่ได้เนี่ยประมาณ140บาทเนาะแล้วก็หักค่าไฟเนี่ยก็คือวิ่งอยู่ประมาณ300วัตต์อยู่ในช่วงนี้แหละนะก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเหลือรายได้อยู่ใบละ100บาทนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นEthereum เนาะ Ethereum นี่ตกไปเลยนะอ่ะมาดู Ethereum Flex Pool นี้แล้วกันเนาะ Flex Pool นี้ก็จริงๆแล้วดูท่าแล้วเขาก็จะเป็น รายได้เนี่ยเขาให้ค่อนข้างดีเลยนะ Flex Pool เนี่ยก็ เท่าที่ผมลองขุดมานะอันนี้ไม่ได้ คือ Flex Pool เนี่ยผมว่ารายได้ดีนะ ดีมากในช่วงหลังๆมาเนี่ยFlex Pool นี้มาแรงจริงๆนะ ลองไปขุดกันได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ Flex Pool นะตอนนี้ผมไปใช้เป็นไอตัว Two Miner ขุดอยู่นะครับอ่ะ Flex Pool นะมาพอมาเป็น Ethereum เนาะก็รายได้อยู่ที่116บาทนะครับ แล้วก็ค่าไฟเนี่ยของ Ethereum มันก็จะถูกหน่อยนะอยู่ที่20กว่าบาทนะครับ หักไฟแล้วเหลือ90บาท ก็โอเคดีนะครับ เนี่ยนะ ต่างกันเดี๋ยวต่างกันเยอะอยู่เนาะ ต่างกัน10บาทต่างกับไอ้นี่อยู่โห20บาทถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ตกประมาณสัก20% ได้อยู่นะ ก็ถ้าใครเหมืองใหญ่เนาะก็ไปขุดตัว ไอ้ตัว Toncoin ขุดปุ๊บขายเลยเนี่ยก็น่าจะโอเคนะผมว่าในช่วงนี้นะแต่ว่า diff มันค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีคนไปขุดกันเยอะนะ แล้วก็เนี่ยนะ ใน miner stat เนี่ยมันจะขึ้นว่า volume เนี่ยน้อยเนาะก็ มีความเสียวนะว่า พอขายกันหนักๆเนาะคนเห็นทรงเห็นท่าไม่ดีเนี่ยขายหนักเนี่ยราคามันจะรูดเอานะ ดูดิ แต่มันรูดมาเยอะเนาะขึ้นไป5ดอลนะรูดลงมาเนี่ยเหลือ3ดอล ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือที่จุดเริ่มต้นมาเนี่ยอยู่ที่ดอลหนึ่งนะ ก็เสียวๆนะตัวนี้มัน ขุดแล้วแนะนำให้ขายเลยนะ ขายปุ๊บแล้วก็เอามาเก็งเหรียญที่เราว่ามันจะขึ้นนะครับ โอเค ผมคงอัปเดตแค่นี้แหละเนาะเหรียญที่น่าขุดเนี่ยผมว่ามาดูใน Miner Stat นะ ของตัว 3080 ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนรุ่นนะเปลี่ยนมาเป็น 3060 Ti LHR ตัวนี้เนี่ย มีคนใช้กันเยอะนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> โอเคมา ก็คล้ายๆกันเนาะกดกราฟขึ้นมาเนี่ย กดไม่ใช่กดกราฟกด calculate มาเนี่ยก็ตัวที่ ได้ profit ดีนะนี่ Ethereum เนาะ ไม่น่าเกลียดแล้วนะไอตัว2ตัวบนนี้แบบอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ มันแบบว่าอะไรของมันเนี่ยได้เยอะนะไม่รู้จริงหรือเท็จยังไงนะแต่ผมเห็นอย่างเงี้ยผมไม่ไปขุดนะเสียเวลานะ คิดว่ามันน่าจะแบบเหมือนคำนวณเหมือนเพิ่งเข้าหรือไงไม่รู้นะก็อาจจะราคาดูเวอร์เวอร์วังๆนิดนึงนะครับ เนี่ยก็มาลองดูเนี่ยพวกนี้เนาะ miner pool ไปขุด RVN ก็คือผมว่านะก็มาดูเป็นค่าเฉลี่ยแบบว่าอยู่ๆไอ้พูลนี้มันกระโดดมาสูงกว่าชาวบ้านเนี่ยบางทีบล็อกไปออกเขาเยอะนะ ใน API ของตัว miner stat มันก็เลยไปจับมาเนี่ยเฮ้ยมันรายได้ดีเนาะแต่จริงๆบางทีมันอาจจะหลอกก็ได้นะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆ ดูนะมันเป็นข่าวพาวเนาะก็ ลองมา ดูแบบข่าวพาวที่เป็น The Gang of ข่าวพาวเนาะเนี่ยมันจะอยู่โซนๆนี้นะเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ 5960 นะอยู่ในช่วง60 บาท ที่เป็นรายได้หักค่าไฟแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เลยซึ่งเอาเป็นว่าผมเองนะ ถ้า RVN เนาะผมก็มาขุด Ethereum ดีกว่าไหมเนี่ยรายได้เท่าๆกันเลยนะคือ Ethereum เนี่ยดูแล้วก็เหมือนจะได้เยอะกว่านิดนึงนะถ้าใครใช้เป็นรุ่นนี้นะ ประมาณนี้เลย ก็ Ethereum ก็ยังคิดว่านะก็ยังยืนหนึ่งนะในรุ่นที่เป็น LHR ของตัว 3060 Ti เนาะ เดี๋ยวลองเป็นตัว ไม่ลดขุดบ้างนะครับเอาเป็น 3070 แล้วเนาะที่แบบเป็นไม่ลดขุดนะครับ ก็ต้องเป็น Ethereum ยืนหนึ่งอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะโดนทุบลงมารุนแรงนะครับแต่เขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะเนี่ยหลังหักค่าไฟไปแล้วนะก็ยังได้รายได้อยู่ที่ประมาณ100 บาท ก็ไม่เลวนะครับตัวนี้นะ ลองดูกันนะ ไอตัวนี้นะมันจะกินไฟน้อยนะเนี่ยกินไฟอยู่ที่120 วัตต์นะใกล้เคียงนี้นะครับ เนี่ยนะแรงขุดตามนี้เลยเนี่ยรายได้ผมว่า MinerStat เนี่ยเขาคำนวณมาดีแล้วนะเนี่ย รายได้อยู่ที่110 บาทหักไฟแล้วก็เหลือประมาณ100นะ ส่วน RVN ไปไหนแล้ว นอกจาก Ethereum เนาะก็ถ้าตัวไม่ลดขุดเนี่ย ร่วงลงมาก็เป็น RVN หรือเป็น Conflux นะ Conflux นี่ก็ได้อยู่73 บาท ก็ น้อยไปหน่อยนะก็ไปขุด Ethereum แล้วกัน โอเค คิดว่าก็น่าจะครบแล้วแหละเนาะ เอาเป็นตัวอย่างนะรุ่นตัวอย่างอะมาดูรุ่น 80 Ti กันบ้างนะ 80 Ti นี่ ก็ Toncoin นะ ก็วิ่งดีเลยเนาะ154 บาทหลังหักไฟเนาะแล้วก็ นี่อยู่ไหนเนาะ Ethereum ไปไหนแล้ว อยู่นี่ Ethereum ได้แค่120 กว่าบาทเองนะก็ตัวรุ่น LHR รุ่นใหญ่แล้วกันเนาะที่เป็นผมตีว่า RAM GDDR6X นะ ไปขุด Toncoin ก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู 3070 Ti กันบ้างนะ ไม่แน่ใจว่าเขา อัปเดตแรงขุดได้ตรงหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย 70 Ti นี่ มีความแบบคาวพาวมานะคาวพาวมาแรงนะครับก็ ไปขุด RVN เนาะได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาเนาะอยู่ที่ประมาณ93 บาทเนาะแล้วก็ Toncoin นี่หักไฟแล้วจะเหลือ80ก็ใกล้เคียงกันเนาะ อยู่ที่90 บาทส่วน Ethereum นะ ตกกระป๋องกระแป๋งไปเลยนะอยู่ที่73 บาท หลังหักไฟแล้วเนาะ ก็ ไม่น่าเกลียดนะแต่ก็อาจจะไม่ดีแต่ทีนี้นะลองมาดูกันเล็กๆเนาะ นี่ผมซูมไงดีเนาะตรงนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูแรงขุดมันเนาะ ของ Ethereum เนี่ยเขาวิ่งอยู่54เองนะบางทีอาจจะน้อยไปนิดนะ อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกสัก 5-10% ก็จริงๆพูดกันตรงๆเนาะ ถ้าเป็นการ์ด ไอตัวพวกนี้เนาะไปขุดเหรียญทางเลือกก็น่าจะดี โอเค อ่ะประมาณนี้เลย พูดแล้วก็งงเอง <laughs> โอเคมาเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปดีกว่าเนาะ ท้ายคลิปนี่เดี๋ยวนะผมประกอบกล้องนิดหนึ่ง มาสรุปท้ายคลิปกันสักนิดสักหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ท้ายคลิปนะไม่มีอะไรมากนะ ผมมาสรุปให้ฟังอย่างนี้นะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นการ์ด ถ้าเพื่อนๆใช้การ์ด non LHR เนาะยืนหนึ่งก็ยังคงต้องเป็น Ethereum อยู่นะครับ ส่วนถ้าเป็นใครที่ใช้ LHR นะครับ หรือว่าเป็นคนที่เพิ่งประกอบทีหลังล็อตหลังๆมาเนี่ย ก็ตัวที่คุ้มค่านะ ถ้าเอาเป็นการ์ดรุ่นใหญ่เนาะรุ่นซีรีส์ใหญ่ๆเนาะมันก็จะมีเหรียญทางเลือกบางอันเนาะที่แบบขุดแล้วได้ราคาดี ก็คือ Toncoin The Open Network อันนี้นะครับ ตัว TON Toncoin เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดี ลืมบอกไปมัน Toncoin นะ มันไม่ใช่ Ton Token ไอที่เหรียญละบาทนั้นมันคนละเหรียญกันเนาะ เพื่อนๆไปขุดเป็น Toncoin นะไอตัว Toncoin เนี่ยก็รายได้ดีอยู่นะขุดแล้วขายเลยแนะนำว่าอย่างนี้นะ อย่าไปดองอย่าไปอะไรมากนะ เพราะว่าเหรียญมันสวิงเยอะนะครับ มีโอกาสที่จะติดดอยได้นะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดใครใช้เป็นรุ่นล่างลงมาเนาะก็ไปขุดตัว Ethereum ก็ได้นะตัว 3070 3060 Ti หรือว่า 3060 พวกนี้เนี่ยก็ไปขุดตัว Ethereum ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ ด้วยปัจจัยที่เรื่องของค่าไฟเนาะแล้วก็ความเย็นของคาร์ดเนาะผมว่ายังไง Ethereum ผมว่าก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะในใจผมตอนนี้นะ <laughs> ถึงแม้ว่าเหรียญมันจะตกแบบตกดิ่งพสุธานะ <laughs> โอเค ส่วนถ้าใครเป็นสายเทรดนะผมแนะนำว่าตอนนี้นะก็เป็นช่วงน่าจะเก็บของบางส่วนได้แล้วนะ ขึ้นรถแล้วก็ดูทิศทางอีกทีหนึ่งนะผมว่าช่วงนี้เนี่ยเหรียญกำลังมีทิศทางที่แบบว่ากำลังจะฟื้นตัวเล็กๆนะ คิดว่างั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ท้ายคลิปนะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ขอนะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเข้ามานะครับเพิ่งมากันใหม่เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดกระดิ่งกันด้วยทุกคนนะครับ โอเค ผมจะพยายามทำแล้วก็อัพคลิปนะทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มานำเสนอให้เพื่อนๆแล้วกัน โอเค ก็แล้วก็ฝากร้านนะครับ ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่นหลีกพาร์ทบูทนะครับ แล้วก็พวก riser เนาะ ถ้าใครสนใจที่จะประกอบเองนะครับ ยังไงก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบแท่นให้นะครับ ก็ยังไงติดต่อผ่าน ipitch Studio ใน Line Official นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม